โอ้ย สวัสดีจ้ะ ลงแต่รถแต่โดดแล้วก็ดี มันหยังก็ถิ่มไว้แล้ว อันอยู่ปั๊มนี่ จะมางอแงเด้อซั่นดอก งอแงไง ให้จับกล้องซื่อก็จับบ่ได้ ใช้งานก็ใช้อันส่ำนี้ก็บ่ได้ ลงๆ ซั่นดอก ถิ่มไว้นี่เลย ถีบลงหมดเลย ค้านเว้ย ไม่มีประโยชน์ไหม ขับผู้เดียวไปกับลูกสบายใจ ซับหัวซื่อ ถิ่มไว้ข้างทางนี่ล่ะ ไม่มีประโยชน์ เอาโชว์ก็ไม่ได้ ใช้งานก็ไม่ได้ เงือตัว อะไรลูก เอาแม่เนี่ยไปหาพ่อไง No niin, kota ihan vasta kotiin, kun jäi syö täällä aika äkkiä. Sitten en pysy. Äiti ข่อยก็แฮงงวกซ้ายงวกขวา ขวาบ่ได้ถนัดอยู่ เบิ่งซ้ายเบิ่งซ้ายเบิ่งขวารถบ่ได้ถนัดปานใดเด้อ เอาต้องขับซื่อเด้อ ใช้งานหยังก็บ่ได้ บอกให้ถือก็ถือบ่ได้ โอ้ย ลงจากรถ ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ ว่าจั่งซี้ล่ะนะ ไม่มีประโยชน์นะ จะมานั่งกับรถให้หนักรถทำไม ถิ่มไว้นี่ล่ะ กลับมาก็ได้มาเอา หับเอาเขาคือเก่าล่ะวะ <laughs> ฮิวฮิว Santtu, katso tänne. ฮัลโหล ไอ้นั่นตั้งโทรศัพท์ก็กาวหลุด ถ้าเนี่ยผสมประกอบ ใช้งานก็ไม่ได้ ให้ถือกล้องซื่อ โอ้ย สาถือกล้องซื่อ มันยากอีหยังเดี๋ยวนี้ บ่ได้สูนดอก ข้อยบอกว่าลงๆ นี่แหละเจ้า เจ้าอย่าไปนำข่อยดอก มันหนัก มันหนักรถซั่นดอก มีประโยชน์ เครียดโดดลงรถ เครียดก็เครียดตั๊ว ของบางอย่างใช้งานไม่ได้เอาทิ้งลงขยะ ก็ได้เปลืองเนื้อที่ เออ อีหลีนี่แหล้ว พอใช้งานได้อยู่ติ ว่างก็ยังไป ข้อยนอนเว้นรอบสองอยู่โซฟาหน้าโทรทัศน์ ไปเพิ่นก็ไปยกอันนี้อยู่ดอกว่า ไปยกอัน ฟืน เพิ่นก็ไปยกฟืนอยู่ยกฟืนนั่นเช้าหน้าละทางมันไปก็ยากเจ็บหลังว่าซั่น โอ้ยสาเหตุเปียกส่ำนี้ก็เจ็บหลัง บ่มีประโยชน์ เอาโชว์ก็โชว์ไม่ได้ใช้งานก็ใช้งานไม่ได้เก็บไว้เพื่อ หยัง เพราะว่าสิพบบัดพบมีอันคนฟังกันเวลาเขาจมบ่ <laughs> ให้หัวแน่ดอก บ่แม่นเทื่อเรือแรกเด้อข้อยทิ่มผัวลงรถนี่เขาลงมึงลงไปเลย เทื่อเอ้ย ปีกว่าเทื่อหนึ่งนั่น อยู่ใจกลางเมืองเลย งอแงดีนัก ไฟแดงก็บอกลงจากรถ ศูนย์ให้ข่อยลงปุ๊บปั๊บไปทำแม่ซั่นดอก สิมาแต่ใจหยังผู้เดียวฉันก็ให้ฉันเอาใจฉันน่ะเป็นหยัง ฉันต้องมาตามใจคนทั้งโลก เบื่อหน่าย เจ้าเชื่อบ่นี่ข่อยเว้าเรื่องจริงเด้นี่ ขากะมาก็ได้ครับเอามาคือเก่าเดี๋ยว <laughs> มันบอก เดี๋ยวเขาบอกแม่เขาเทื่อหน้าสิบ่ได้ยืมรถไปรับลูกเด้ <laughs> มื้อนี้เพิ่นก็พาลูกสาวไปซื้ออัน มีแต่โซเฟียลาตุริมีแต่อู้สีมันเลย ซื้อแนวเสียบแบตรุ่นใหม่อยู่แต่แนวว่างน่ะแบบว่างน่ะนะเพราะว่าโซเฟียนี่ iPhone มันจะเปลืองสายชาร์จแบตเนาะ เพิ่นเลยว่าซื้อแบบไปซื้ออัน ซื้อแบบที่ว่างนะแบบบ่แม่นเสียบนะแบบว่างนะ เพิ่นก็ซื้อคือกันพอเริ่มนักธุรกิจหลวงอันโทรศัพท์ซื้อมาแพงเอามาไว้อันถ้ารับโทรศัพท์เอามาไว้ถ้ารับซื่อๆแหม สาโทรศัพท์อัน ก็เขาบ่ได้มาเดือดร้อนเงินข้อยดอกโทรศัพท์เรานั่น โทรศัพท์ของเฮ็ดงานเราก็มีอะนะเวลาเฮ็ดงานนะ แต่โทรศัพท์ที่เราใช้นั่น ราคาแพงกว่าโทรศัพท์ข้อยหลายเติบอยู่ อัน บ่มีประโยชน์เอาไว้รับซื่อๆแม่ข้อยถามแหน่ สลาดหรือโง่ก็เข้าใจไม่ได้เดือดร้อนนะข้อยว่าจั่งซี้ล่ะโทรศัพท์เจ้ามันแพงแฮงเจ้าซื้อมาเฮ็ดหยัง ซื้อเพื่ออิหยังก็ถามแหน่ เฮ็ดอันยูทูบ เฮ็ดอิหยังก็บ่เฮ็ด แต่จริงๆ มันก็บ่แม่นปัญหาของข่อยดอก มันก็เงินลาวล่ะ ข่อยเว้าซั่นนี่เครียดไหม ข่อยถามเลย เจ้าซื้อมาแพงเพื่อหยัง เจ้าคือบ่ซื้ออัน 100 กว่ายูโรก็ได้ดอก เจ้าไปซื้อหยังหลักพันน่ะ ละพันยูโรน่ะ เพื่อหยังคะ ข่อยเว้าแค่นี้เครียดแหม ก็เงินเจ้าหั่นล่ะ แต่ข่อยเว้าเด้อ เจ้าซื้อมาเฮ็ดหยัง แต่เจ้าเฮ็ดยูทูบกับข่อยนี่นะ พอได้เงินได้คำหั้นนะ ข่อยว่าจั่งซี้นะ อันยูทูบก็ซ่างดอก บ่ได้ใช้นำดอก ว่าซั่น เอ้า เป็นหยังว่าต้องให้เจ้าใช้หั่นดอก ข่อยบ่ได้จำเป็นต้องให้เจ้าใช้เด้อ ซั่นดอก จ่มชีวิตเจ้าของดีกว่าจ่มชีวิตคนอื่น ข่อยอยากหัว ซื้อโทรศัพท์หลักพันยูโรมาเป็น 1,500 ติ เพื่อ โง่อวดฉลาด สลับซื้อแหมกับโทรออกซื้อแหม อันเฟซก็ยังบ่เล่น ไอจีก็มีอยู่ หังบ่ค่อยเล่นดอก เพิ่นเล่นไอจีส่วนหลายเนาะฝรั่ง เฟซ วอทแอป วอทแอป มันมีหมด หลักพัน 500 ยูโร ซื้อมาเพื่อ ไปกระสูนตัวเนาะ โง่แล้วมึงฉลาดนี่ เครียด ไล่ลงรถเลย กลับมาก็ต้องไปหาเขาก็ละว่า รถก็รถแม่เขาเนาะ มาส่งลูกมา <laughs> โอ้ย ลืมแต่ เริ่มละลายแล้วนะจ๊ะ เห็นปะ ข้างทางก็ไปแล้ว เห็นแต่เหลือทุ่งนา เพราะรถบ่ได้เหยียบ บ่มีคนไปแตะไปต้องมัน มันก็สิละลายไปเอง แต่ละลายช้าสินะ โอ้ย สะอ่อนตัว อันใดรุ่นใดออกมาใหม่มีหมดนำเขา สิไปสิ้นเปลืองหยัง ใส่รับซื่อๆ รูปก็ยังบ่ถ่าย เนี่ยข้อยว่า เออ ถ้ามักถ่ายรูปเก็บเอาโทรศัพท์ดีๆ ถ้าอันเก็บ ซื้อมาไว้เก็บรูปภาพ ถ่ายรูปก็บ่ถ่าย โอ้ เกิดมาเพื่อโง่จริงๆ นะคน <laughs> ด่าผัวเจ้าของนี่แหละ <laughs> ให้ข่อยหัว <laughs> ด่าผัวขี้กากสิกันหัวบัดนี้ล่ะ คุณพ่อลูกๆ <laughs> ยังมาไม่ถึงนะ ก็เริ่มแฉะแล้วนะจ๊ะ ก็เริ่มแฉะแล้วจ้ะ เห็นบ่ ก็จะเลอะเทอะ รองทงรองเท้า แม่นบ่ มันคือฉลาดเด้ ตั้งแต่ข้อยก็สูนเด้ ข้อยว่า เอ้า มันเป็นเรื่องจริงที่ว่าคนที่อยู่ด้วยกันต้องทักท้วงแม่นบ่ รูปก็บ่ถ่าย เอ้า รูป คุมถ่ายรูปบ่แม่นนั่น รูปก็บ่ถ่าย เฮ็ดยูทูบก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดเพจก็บ่ได้เฮ็ด ในโทรศัพท์มีหยังติ มีแอปอันธนาคาร เอาไว้จ่ายบิล จริงๆ แทบจะบ่จ่ายบิล บ่ได้เฮ็ดเองดอก ลาวตั้งอัตโนมัติไว้ประจำเดือนอยู่แล้ว ลาวบ่ต้องมากดจ่ายกดหยัง เพราะลาวมีรายจ่ายประจำเดือน จริงๆ ก็เงินลาวนั่นล่ะ แต่ว่าคันแข้วนะ คือคันแข้ว understand ไหมคะ รูปก็บ่ถ่าย โทรศัพท์เพิ่นน่ะหลัก 1,500 ยูโร ปีที่แล้วมันซื้อนะบ่กี่เดือนเอง อันซื้ออิหยัง อันในแขนเพิ่นพร้อม อันเบิ่งความดันนะ <laughs> โอ้ย ให้ข้อยหัว มันบ่ได้มีประโยชน์ นึกภาพออกบ่ มันไม่ได้มีประโยชน์ที่คุณต้องซื้ออะไรที่มันแพง แอปในโทรศัพท์อะ แอปมือถือ แอปธนาคารน่ะ โทรศัพท์เครื่องอะ ไม่กี่ร้อยก็สามารถใส่ได้ คือเหมือนฉลาดแต่โง่ <laughs> สินะ ด่าผัวเจ้าของนี่ล่ะ ข้อยไล่ลงรถเลย ข้อยบอกว่า อันข้อยเว้าแค่นี้นี่เครียดเด้ เพิ่นเครียดให้ข้อยเด้ เลยว่าไปลง ลงไป ไปถ่าอยู่หั่น แล้วบ่อยากไปนำ ขากลับมาสิมาบ่ดอก ย่างสิงิกสิงิกสิงิกไป โอ้ย คุณหลานเอ้ย ซั่นดอก คืออัดอั้นมาโดนเนาะ มาถึงจะจบ เอาอีหลีนะเรยะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันไม่ควรที่จะซื้ออะไรที่สิ้นเปลือง ยูทูบก็บ่เฮ็ด เพจก็บ่เฮ็ด เอิ้นเขาก็ไม่ ขนาดรูปยังไม่เคยถ่ายหนังหน้าตัวเอง เจ้าผัว เจ้ามาเพื่อหยัง ให้เฮาถามด้วย เอามาเพื่อ ซื้อแพงๆ มาเพื่อ ปีหนึ่งบัดนี้ อีก 2 ปี แล้วก็เปลี่ยนใหม่อีกเด้ อันบัดซื้อเครื่องให้ข้อยนั่น เครื่องละบ่กี่ร้อยแหม บ่ค่อยสูนจั่งใด <laughs> โทรศัพท์มึงน่ะซื้อทองน่ะเป็นบาท 2 บาทน่ะ ราคาโทรศัพท์มึงน่ะคือโง่ คือโง่เงาเต่าตุ่นแหละ เออ อีหลี เว้าพื้นผัวเจ้าของแหละ เรื่องบางเรื่องไม่น่าจะโง่แหม โอ้ย ก็โพดโพฝรั่งเอ้ย ถ้ามีคนแปลภาษาไทยให้ฟังเด้อ เรื่องโทรศัพท์บ่แม่นเรื่องนี้นะ ถ้ามีคน มีคนไทยที่รู้เรื่องแล้วไปรู้จักกับผัวเขาเห็นบ่ แล้วไปว่า เออ เมียเธอพูดอะไรเธอเรื่อง ผิดกันอีก ตามสบายจ้า แม่นบ่ซั่น อันไม่เล่นอะไรซื้อมาไม่สิ้นเปลืองทำไมหั่นน่ะ จ่มว่าบ่มีเงินแหม แล้วซื้อสดพร้อมเด้ <laughs> บ่แม่นผ่อนเด้ ข้อยเงิดตัว พาลูกสาวไปซื้อนั่นอยู่ก่อนสิข่อยสิถีบลงรถนะ เอาได้ของเขาเลยไล่ลงรถเลย คือเรื่องบางเรื่องข่อยอยากลาวฉลาดจั่งซี้นะ อย่ามาฉลาดแต่กับข่อยหลาย ฉลาดแนวเรื่องที่ไม่น่าจะสิ้นเปลือง บ่น่าจะสิ้นเปลือง เข้าใจว่าไม่ใช่เงินของข้อย แต่ข่อยอยู่นำข่อยคันแข้วนะ ซันตุโซเฟียตรงนี้นะคะลูก ตรงนี้ค่ะ ซันตุสวัสดีครับก่อน ไม่เซมมาก็พี่บิ๊ก มาโซเฟียลูก สวัสดีค่ะ หนูอายมากเลยนะคะลูก ทำไมไม่มึนเหมือนแม่มั่ง ทำไม ห่วย บอกยังบ่แล้วดอกเด้ ถ่ายรูปยังบ่เคยถ่าย ถ้าจะบอกว่าซื้อโทรศัพท์ดีๆ เพื่อมาถ่ายรูป <laughs> ฝรั่งหลายคนเป็นเด้อเลยอะ บ่แม่นแต่ผัวฉันเด้อ พรมาแล้ว เดี๋ยวขอไปส่งลูกกันเด้อ ไป อะไร พออีซี่มาแล้ว ไป Jaksa. Hei. Mun mennään, ensi viikko äiti hakee. บ่อยากไปนำพ่อ
Ai, kun on taas kaksi.
Joo, perjantai äiti hakee.
Jee, taas.
No.
Heti kun on toinen perjantai, niin taas. Joo, joo.
Hei, mitä? Tänne, Santtu. Mitä rahaa täällä? Tänne. มานี่ อ่ะ Anna äiti tämä. Santeri, moi moi.
Taas 5 aikaa.
Joo.
เงียบตัว ภาษาซี่ <laughs> บ่เรื่องโทรศัพท์ยังบ่แล้วดอก <laughs> มีสามคนจ้ะมีผู้ใหญ่บ้านลูกคนโตมีกับคนไทยเนาะ มีกับคนไทยหนึ่งคนมีกับชาวฟินแลนด์ สองคนจ้ะ นิกกี้กูดสวัสดีค่ะ บ่เรื่องผัวนี่แหละ โง่เลยฉลาด อัน <laughs> บ่แม่นแต่ผัวข่อยเด้อข่อยได้ยินหมู่ข่อยเว้าคือกันมึงใส่ว่า <laughs> บ่แม่นผ่อนเด้ซื้อสดด้วยนะ <laughs> ปาดกูขอเงินน่ะนะ บ่มีบ่มีว่าซั่นโอ๊ย อยากหัวตัว ฉลาดอวดโง่หรือโง่อวดฉลาดมีอยู่สองอย่างเลยนี่ ข่อยงวกข้อบ่ได้ไม่ได้เต็มที่นะเขาบอกตรงงวกคือว่างวกดูอะไรแค่ชำเลียงตาไปอันตรายนะพูดถึงว่า ดูหุบเขานะคะ ใครเว้าแน่ไปฮอดปานนั้นไปฮับอัน ขุนลานก่อนเด้อเดี๋ยวเขาสิไปยืมรถ เดี๋ยวเขาสิบอกโอ้น้ำมันว่าหม่องนี้เป็นน้ำเจิงเลยนี่ ไปแล้วโซเฟียซันตุ อยากหัวบ่เรื่องโทรศัพท์ยังบ่แล้วดอก ให้ข่อยหัวแน่เถอะ ไปยากนำเงินเขาเนาะ ปาติโท เอ้าข่อยขับรถจั่งใด ข่อยคือใส่เกียร์พี่ สิมาจี้เด้อ แฮ่งอารมณ์บ่ดีอยู่ อยากแซงก็แซงไป แดดดีดีเด้อมื้อนี้ แซงโอ๊ยตัวตำรวจมาแน่เมาะเขาสิ หัวเราะให้ขี้ฟันร่วงไปเลย จักสิฟ้าวไปหยังครับ80ได้ง้อไปกลับเอากลับไปรับเอาคือเก่ายืมรถแม่เขามา เดี๋ยวบ่มีรถไปรับลูกวันศุกร์อีก จริงๆวันศุกร์ไม่ต้องไปรับแต่ด้วยความที่ว่าข่อยบ่ได้เห็นเขาโดนแล้ว ข่อยก็เลยบอกว่าฉันขอไปรับลูกอีกได้บ่วันศุกร์ศุกร์ เสาร์อยู่กับแม่วันอาทิตย์อยู่กับแม่ตอนเช้าตอนบ่ายเขาก็มาส่งคือจังอาทิตย์นี้เลยแต่ปกติข่อยแต่ก่อนข่อยอยู่ฟินแลนด์ข่อยเฮ็ดงานเนาะข่อยก็เฮ็ดแบบนี้คือกันนะคือว่า พอข่อยรับจ็อบหลายเสาร์อาทิตย์จังซี้นะข่อยเลยว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะแต่จริงๆอ่ะกฎข้อแม้เราตกลงกันมา5 ปีแล้วเฮ็ดแบบนี้ เว้าพื้นผัวเจ้าของนี่แหละ ไปเว้าพื้นผัวเพิ่นเขาสิฮ้าย ให้ข่อยหัวเนี่ย รูปยังบ่เคยถ่ายจักเทื่อในโทรศัพท์ มันเคยถ่ายบ่ มันก็บ่เคย แต่ซื้อมาอยากถ่ายรูปกับเฮาจั่งซี้ ก็บ่ว่าเด้อ สลาดอวดโง่ โง่อวดสลาด โอ้ อันตรายเนี่ย โอ้ ถนน เริ่มแฉะแล้ว เข้าหน้าร้อนแล้วจ้า เปียกเมียกแล้ว จะเข้าหน้าร้อนแล้ว เริ่มละลาย หญ้าเขียวก็สิขึ้นบ่ เดือน 6 เดือน 7 นี่เห็ดก็สิขึ้นแม่นบ่ ก็สิไปเก็บอยู่ดอก ขังบ่ทรหดอดทนคือแต่ก่อนดอก เพราะร่างกายไม่ไหวแล้ว ก้มเงยไม่ได้ปกติ เก็บเห็ดมันต้องก้มเด้อ บ่แม่นยืนหน้าตรงไป <laughs> การเว้าพื้นผัวคืองานของข้อยนะจ๊ะ ถ้าเขาฮู้นี่เขาไล่ออกจากเฮือน เซิญไล่ค่ะ หม่องอยู่บืดบ่อยากเด้อ บ่ได้อ่านนำเด้อจ้า ไม่ได้อ่านนะ เพราะว่าอันตรายในการขับรถ เริ่มละลายแล้ว ละลายแล้วกะ คนก็เริ่ม แต่หน้าบ้านข่อยน่ะละลายยากอยู่ เพราะว่ามันหิมะมันหลายเนาะ เริ่มกวาดใบไม้แห้ง เริ่มตกแต่งหน้าบ้าน ปลูกดอกมงดอกไม้ บ่ปลูกหยังค่ะ เปลืองค่ะ ดอกไม้ก็แพง บ่ปลูกจ้ะปีนี้ แต่อยากปลูกผักอยู่ เบิ่ง ข่อยบอกว่าจั่งซี้ล่ะ ข่อยอยากได้โรงปลูกผักที่เป็นพลาสติกหรือเป็นแก้ว เบิ่งก่อน เบิ่งมา 5 ปีแล้ว จนสิเปลี่ยนผัวใหม่แล้ว สิได้ปลูกผัก ปลูกอันพริก ปลูกหยัง เพราะว่าบ่ใส่โรงปลูกผัก มันปลูกบ่ขึ้น พวกพริกพวกหยังนะ ใกล้แล้ว ใส่เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด โอ้ย โอ้ โซโลคักก็โซโลโพด เซียน อยากอ่านอยู่จ้า ส่งลูกคนละจังหวัดเด้ ข่อยกับลูกข่อยอยู่คนละจังหวัดเด้อจ้ะ ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกัน สิเปิดเพลงก็บ่ได้ ย้านผิดพี่มาร์ค เปิดเพลงอยู่แต่เสียงลงอะนะ ไหวตัวทันนะ <laughs> โอ้ย เที่ยวทางสิมา 5 ปีแล้ว ไหนจะส่งเสียค่าดูแลอีก แต่ละเดือน แต่เดือนนี้ยังไม่จ่ายนะ รอเงินอยู่ ถ้าหลายเดือนนะบ่จ่ายก็มันมีกระดาษมาหาเนาะ กระดาษคล้ายๆ กระดาษที่ว่าแบบเราทำผิดจังซี้นะ มีกฎเด้ โอ้ย ดีใจสิเข้าหน้าร้อนแล้ว รำคาญเว้ย มาผู้เดียวยังถือได้แหม ข้อยบ่เห็นต้องอาศัยผัวเลย ให้ถือไม้ซื่อแหม คือส่งยากแฮงแหม เอาคือสูนแฮงแท้ <laughs> เอาเว้าหมดเด้มื้อนี้ เป็นเรื่องจริงเด้ คือแบบ อะไรเนี่ย โอ้ย น้ำก็ท่วมทางอยู่ มันเริ่มมาลายแล้ว มันก็เนาะ มันก็จะประมาณนี้ ประมาณแบบว่า โอ้ เสียเข้าเลนใดเนาะ เข้าเลนนี่ก็ได้วะ ออกนอกเลนหมดแล้ว บ่ธรรมดาเด้ค่ะ ขับยังไงให้เขาด่า บ่จอดหม่องเขาให้จอดเด้ เท่านี้แล้วจ้า เดี๋ยวไปฮับเอาผัวก่อน แม่นางไห้กึกกักกึกกักขี้มุงโป่งแล้วบ่ เมียกูสิมาฮับเอากูบ่น้อ แต่รู้อยู่ดอกว่าต้องมาฮับเอา เพราะว่าหยัง ยืมรถแม่ย่ามานะ จ้า อยู่กับสามีใหม่ 5 ปีแล้วจ้า เอ้ย 4 ปี ก็จะย้ายบ้านเลขที่ใหม่แล้วจ้า เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า ศูนย์เว้ย ใส่จับโทรศัพท์ซื่อเฮ็ดหน้าบูดเพ้อเวออยู่ เอาบักห่ามึงเอ้ย ให้ด่าแน่เถาะ บ่แม่นพ่อข้อยดอกเด้อซั่นดอก ก็ได้อาศัยอยู่ดอกว่า แต่ให้ก็จ่มแน่นะ มันบ่ใช้ มันบ่แม่น เข้าใจบ่ ซื้อมันหยังโทรศัพท์แพงๆ แหม รูปก็ยังบ่ถ่ายแหม ขอบคุณค่ะที่แทนหยัง ข้อยบ่ได้อ่านมาทีแรก เพิ่งมาอ่านนี่บัดนี้ โอเคเด้อจ้า สิได้ยุติการเว้าเด้อจ้า แฉะมากเลยตอนนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวสิมาเห็นข่อยตั้งกล้องเฮ็ดหน้าบูด ข่อยสิด่าออกสื่อนี่สิคักเด้อ บ่ได้ไว้หน้าเด้อซั่นดอก แม่ย่า ต่อหน้าแม่ย่าก็ด่ามาแล้วเด้ แต่แม่ย่าน่ะอยู่ฝั่งข่อย แม่ย่าข่อยน่ะอยู่ฝั่งข่อย แล้วก็ยอมรับอยู่ ลูกลาวเป็นจั่งซั้นแหม แม่ย่าน่ะอยู่ฝั่งลูกใภ้ เออ โอเคเด้อจ้า เท่านี้ละจ้า